โดนเฉยเลย ดูดตามมันดูดเฉยเลย ดูโอ้ย popper popper ชาติรัวนะครับตัวนี้ นี่ครับ ตามดูด popper นะครับ ตัวนี้ขอเป็นจับก็แล้วกันไม่ตักใส่สวิง สวยครับ นี่ครับ เหยื่อของนชาติรัวนะครับตัวนี้ เห็น popper นะครับกับกระสูบไซส์จิ๋วๆนะครับ โอเค ไปปลดแล้วก็ปล่อยไปเลย